5 นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูครับสมพงษ์อุมวันมาแล้วครับหลังจากที่เที่ยวปีใหม่หลายวันสวัสดีปีใหม่ครับท่านครับ
สวัสดีปีใหม่ 2564 ครับลุงพร้อมและท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับพ่อ
ครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้นครพนมเราอากาศหนาวเย็นได้ใจจริงๆนะครับก็อยู่นครพนมแล้วก็มีความสุขใจนะครับมาฟังปีใหม่ปีนี้แม้ว่าจะมีสถานการณ์ไวรัสโควิดเข้ามานะครับก็เลยทำให้การ ส่งเสริมการท่องเที่ยวหรือปีใหม่ปีนี้อาจจะไม่คึกคักเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากว่าทุกคนต่างก็ระวังป้องกันที่จะไม่ให้เกิดโรคระบาดนี้ ต่อกันต่อไปนะครับในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการนะครับตอนนี้นะครับก็ได้มีการหารือกันหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในการที่จะกำหนดมาตรการที่จะป้องกันไม่ให้ลูกหลานเรานะครับได้ติดเชื้ออันตรายนี้นะครับทางท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับท่านอัมพรพินะสานะครับก็บอกว่าขณะนี้มีโรงเรียนในสังกัดสพท.เรานะครับปิดการเรียนการสอนเนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นี้นะครับประมาณ 3,000 แห่งนะครับใน 84 เขตพื้นที่นะครับครอบคลุมทั้งหมด 44 จังหวัดด้วยกันนะครับโดยในระหว่างนี้ก็จะมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์จัดการเรียนการสอนผ่านระบบ DLTV และก็เรียนผ่านใบงานที่ครูจัดให้นะครับในส่วนจังหวัดที่ยังไม่พบการแพร่ระบาดในขณะนี้นะครับก็หากพบการแพร่ระบาดเกิดขึ้นก็ให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับสามารถบริหารจัดการในพื้นที่ได้ทันทีนะครับโดยยึดมาตรการด้านสาธารณสุขนะครับประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละแห่งและความปลอดภัยของนักเรียนเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจนะครับโดยท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านอัมพรพินาสาก็บอกว่าสำหรับเรื่องของการวัดและก็ประเมินผลการจัดสอบปลายภาคและการสอบแข่งขันเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับต่างๆที่มีการออกประกาศรับสมัครไปก่อนหน้านี้นั้นนะครับในวันพุธที่ 6 มกราคม 2564 นี้นะครับก็จะมีการประชุมหารือร่วมกับผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศเพื่อประเมินสถานการณ์และก็วางแผนดำเนินการอีกครั้งหนึ่งเบื้องต้นก็คาดว่าจะมีการเลื่อนการสอบออกไปก่อนนะครับจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นอย่างไรก็ตามครับก็อยากให้ผู้ปกครองนั้นมีความมั่นใจในมาตรการในการจัดการเรียนการสอนของสพท.ซึ่งก็จะยึดถือความปลอดภัยและสุขภาพของนักเรียนเป็นสำคัญและหลังจากนั้นนะครับสพท.ก็จะมีมาตรการในเรื่องของการเรียนการสอนที่มีคุณภาพออกมาให้ท่านผู้ปกครองได้เกิดความมั่นใจได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนมาตรการเรื่องของการดำเนินการในช่วงนี้นะครับสำหรับโรงเรียนที่มีการ ประกาศปิดไปนะครับก็จะเรื่องของปรับลดเวลาและเวลาทำงานของบุคลากรในสังกัดนะครับโดยก็คือจะให้ work from home ใน 28 จังหวัดตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 17 มกราคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งมาตรการต่างๆก็ออกมาแล้วก็คิดว่าท่านผู้บริหารโรงเรียนก็ดีท่านศึกษาธิการจังหวัดแม้แต่ผอ.เขตพื้นที่คุณครูต่างๆก็จะได้ดำเนินการตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งลงนามโดยท่าน สุพัฒน์จำปาทองนะครับปลัดกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ไปศึกษารายละเอียดต่างๆกันแล้วกันนะครับในส่วนของจังหวัดนครพนมเรานะครับทางท่านผู้อำนวยการปรีชาจีรพัฒน์พงศกรผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนครพนมก็ได้มีการประกาศโรงเรียนอนุบาลนครพนมเรื่องมาตรการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับซึ่งมีแนวปฏิบัติต่างๆ 10 ข้อด้วยกันนะครับก็คือข้อที่ 1 ก็คือเรื่องของขอความร่วมมือข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนผู้ปกครองนักเรียนและก็ผู้เข้ามาติดต่อราชการทุกคนที่จะเข้าไปในบริเวณโรงเรียนอนุบาลนครพนมก็ขอให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาอยู่ในขณะที่อยู่โรงเรียนนะครับส่วนอีก9ข้อนั้นก็เป็นแนวปฏิบัติสำหรับท่านผู้ปกครองก็ดีคณะครูอาจารย์ก็ดีเพื่อปฏิบัติให้ลูกหลานได้อยู่ดีมีสุขและปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บที่จะตามมานะครับกสจ.สกลนครเรียกบรรจุครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 จำนวน 99 อัตรานะครับโดย สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนครนะครับก็ได้มีการโพสต์รายละเอียดเรื่องบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งครูผู้ช่วยกสจ.ครั้งที่ 4 จำนวน 99 อัตราโดยจะบรรจุวิชาเอกภาษาอังกฤษนะครับอัตราว่าง 28 อัตราก็บรรจุได้แค่ 17 อัตราเนื่องจากว่าหมดบัญชีก่อนนะครับคณิตศาสตร์ 31 อัตราจะบรรจุได้แค่ 13 อัตรานะครับหมดบัญชีวิทยาศาสตร์มีอัตราว่างอยู่ 40 อัตราบรรจุได้แค่ได้ 40 อัตราเต็มนะครับก็จะเหลืออยู่ค้างในบัญชีลำดับที่ 33 ลำดับที่ 73 ถึงลำดับที่ 86 นะครับก็ขอให้ผู้ที่รับการบรรจุในครั้งนี้นะครับบันทึกข้อมูลลงในลิงก์ภายในวันที่ 4 มกราคม 2564 นะครับวันนี้เอาแค่นี้ครับท่านสวัสดีครับ
ครับก็ มาตรการเข้มเลยนะครับสำหรับกระทรวงศึกษาธิการนะครับ28 จังหวัดปิดเรียน 4-31 มกราคม นะครับสำหรับนครพนมของเราก็ถือว่า เปิดเรียนได้นะครับเปิดเรียนได้แต่ก็ต้องมีมาตรการ นะครับ ท่านผู้ว่าบอกว่าไงครับ นครพนมไม่ประมาท นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัด สั่งเพิ่มความเข้มทุกมาตรการ นะครับซึ่งก็มีประกาศจากผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับท่านไกรสรกองฉลาก บอกว่าโรงเรียนสถาบันการศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนทั้งในระบบและนอกระบบ ศูนย์รับเลี้ยงเด็กสถานที่บริการดูแล สถานที่พำนักอาศัยหรือ สถานสงเคราะห์อื่นที่จัดสวัสดิการให้แก่เด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยศูนย์เด็กพิเศษ สถานที่บริการดูแล นะครับก็ มาตรการนะครับ 1 ให้ควบคุมจำนวนนักเรียนไม่ให้แออัดหรือลดเวลา ในการทำกิจกรรมให้สั้นลงเท่าที่จำเป็น โดยถือหลักการหลีกเลี่ยงการติดต่อสัมผัสระหว่างกัน 2 ให้นักเรียนครูผู้สอนผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารในโรงเรียนและบุคคลที่เข้ามาในโรงเรียน สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา 3 ให้มีจุดบริการที่ล้างมือพร้อมสบู่เหลวหรือแอลกอฮอล์เจล หรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรค 4 มีการคัดกรองวัดอุณหภูมินักเรียนครูผู้สอนบริเวณทางเข้าโรงเรียนผู้ประกอบการและผู้ใช้บริการ และสังเกตอาการเมื่อพบอาการผิดปกติ 5 ให้หยุดเรียนหรือหยุดงานเมื่อมีอาการไข้ ไอจามมีน้ำมูกหรือเหนื่อยหอบ 6 ให้มีการซักประวัติสอบสวนโรค นักเรียนครูผู้สอนและบุคคลที่เข้ามา ภายในโรงเรียน ย้อนหลังเป็นเวลา 14 วัน หากพบประวัติการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงหรือมีประวัติการสัมผัสใกล้ชิด ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงหรือผู้ป่วย ให้หยุดเรียนหรือหยุดงานและให้ดำเนินการกักตัวเพื่อสังเกตอาการณที่พักอาศัยเป็นเวลา 14 วัน นะครับทั้งนี้ก็ให้แจ้งหน่วยงานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องด้วย 6 ก็คือเพิ่ม มาตรการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะนะครับซึ่งหลายโรงเรียนก็มีแล้ว มาตรการเสริมก็คือ 1 การทำความสะอาดโดยการเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสบ่อยๆได้แก่พื้นโต๊ะเก้าอี้ราวบันไดมือถือลูกบิดกลอนประตูหน้าต่าง ของ อาคารเรียนโรงอาหารห้องประชุมสนามกีฬาทั้งก่อนและหลังการจัดกิจกรรม 2. ห้องสุขาจัดให้มีสบู่เหลวล้างมือกระดาษเช็ดมือห้ามมิให้มีผ้าเช็ดมือชนิดผ้าที่ใช้ร่วมกัน และทำความสะอาดห้องสุขาด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อที่กำหนด หน่วยงานรับผิดชอบก็คือผู้บริหารโรงเรียนสถาบันการศึกษาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีหน้าที่กำกับดูแล ต้องปฏิบัติตามมาตรการโดยเคร่งครัด 2 ก็คือสปก.จังหวัดอำเภอตำบลอบท.ดูแล นะครับแล้วก็สปม.จัดกำลังสายตรวจนะครับเพราะนั้นโรงเรียนต้องเตรียมการเด้อบาดนี้ นะครับอาจจะมีการออกมาติดตามนะครับโดยเฉพาะเขตพื้นที่การศึกษานะครับท่านผอ.เขตท่านก็ไปเยี่ยมทุกโรงเรียนนะครับเพราะนั้นนครพนมของเราจะต้องไม่ประมาทการ์ดไม่ตกนะครับ พูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับประเทศมาเลเซียปิดประเทศยาวเลยนะครับถึง31มีนาคม2564ซึ่งมีผู้ติดเชื้อบอกว่าตอนนี้นี่ โอ้ทะลุแสนคนแล้วนะครับสำหรับประเทศมาเลเซีย นะครับโควิด -19 อยู่ที่ไหนมากที่สุดนะครับน้ำตาอยู่กับน้ำตา 1.1% เลือด 12.3% ลำคอ 60% อุจจาระ 70.8% น้ำลาย 88.6% น้ำมูก 97.9% นะครับเพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังทางด้านนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินซึ่งเป็นโฆษกของสบค นะครับบอกว่าทำไมจังหวัดที่ไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับต้องอยู่ในมาตรการควบคุมสูงสุด มาตรการควบคุมจะเป็นการระงับยับยั้งการแพร่ระบาดจังหวัดที่ยังไม่มีผู้ ติดเชื้อจะแน่ใจว่าปลอดภัยตลอดไป ดังนั้นต้องมีมาตรการในการควบคุมถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะเฝ้าระวังไม่ให้จังหวัดสีแดงนำผู้ติดเชื้อมายังจังหวัดท่านนะครับอันนี้ก็เป็นคำอธิบายนะครับ มาตรการต่างๆนะครับต้องดูแลนะครับในตลาดที่นี้เมื่อเราไปตลาดคุณพลาดรับเชื้อโควิดจากอะไรได้บ้างนะครับในตลาดคุณพลาดรับเชื้อโควิดจากอะไรได้บ้าง ระวังการสัมผัสเนื้อสัตว์โดยตรงล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังสัมผัส ระวังการสัมผัสธนบัตรและเศษเหรียญล้างมือทุกครั้งหลังสัมผัส ระวังถุงพลาสติกอาจมีเชื้อโรคปะปนอยู่ล้างมือทุกครั้งหลังสัมผัส ระวังการสัมผัสผักและผลไม้โดยตรง ล้างมือทุกครั้ง ก่อนและหลังสัมผัส ระวังการเข้าไปในที่แออัดสวมหน้ากากเว้นระยะห่าง นะครับเพราะนั้นก็เป็นมาตรการต่างๆนะครับที่ เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับในเรื่องโควิด -19 โอ้ยมารอบนี้นี่ แย่เลยนะครับแย่เลย ก็มาที่การแสดงความยินดีกันนะครับกับน้องนุ่งนะครับที่สอบรองผู้อำนวยการโรงเรียนไว้นะครับ รองผู้อำนวยการตอนนี้เรียกไปบรรจุแล้วนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียน นะครับรายงานตัววันที่ เท่าไหร่ รายงานตัววันที่วันจันทร์หน้า11 มกราคมเวลา 9 นาฬิกา ถึง 10 นาฬิกานะครับที่ห้องประชุมลำน้ำโขงสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนมอ้าวยินดียินดีเด้อ นะครับธงชัยมั่นธรรมนี่ นะฮะไลน์มาถามตลอดเลยว่าเป็นยังไงเนาะยังไงนะครับตอนนี้คงจะสมหวังเนาะโชคดีปีใหม่หลายคนก็ได้เลื่อนนะครับจากครูผู้ช่วยเป็นคศ1นะครับคำสั่งมาหลายคนเอายินดีกับลูกหลานทุกคนนะครับปีใหม่ปีนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็วนเวียนไปหาญาติพี่น้องที่บ้านดอนดูศรีสงครามนะครับแล้วก็ นครพนมลูกหลานนะครับลูกชายอยู่ที่นั่นนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความก้าวหน้า นะครับในชีวิตราชการก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะครับคุณพี่บรรจงคำเกตนะครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากยามเนาะคุณพี่รัศมีคำเกตภรรยา คุณจิรวัฒน์คำเกตบุตรชายนะครับพร้อมญาติพี่น้องนะครับบอกว่า กำหนดการบำเพ็ญกุศลและฌาปนกิจศพนายบรรจงคำเกตณฌาปนสถานเมรุวัดจุมมณีบ้านขามเปี้ยใหญ่นะครับตำบลบ้านขาศรีสงครามนครพนมวันนี้นะครับ4 มกราคม นะครับเวลา 15 นาฬิกา นะครับประชุมเพลิงนะครับที่เมนวัดจุมมณี บ้านขามเปี้ยนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพรักนะครับร่วมงาน ในครั้งนี้นะครับปิดท้ายด้วยพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพระราชทานแก่ครูและนักเรียนโรงเรียนจิตรลดาเมื่อ 27 มีนานะครับ 2523 ท่านบอกว่า พระองค์ท่านบอกว่าการดำรงชีวิตที่ดีจะต้องปรับปรุงตัวตลอดเวลา การปรับปรุงตัวจะต้องมีความเพียรและความอดทนเป็นที่ตั้ง ถ้าคนเราไม่หมั่นเพียรไม่มีความอดทน ก็อาจจะท้อใจไปโดยง่าย เมื่อท้อใจไปแล้วนะครับไม่มีทางที่ จะมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองแน่ๆนะครับอันนี้เป็นพระราชดำรัสของรัชกาลที่ 9 นะครับด้วยความรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพร คำจารย์สมพงษ์อุมะวันพร้อมพันธ์กุลภาวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ